สวัสดีค่ะน้องกร
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้ทุกๆท่านค่ะ วันนี้คำแก้วก็พาท่านผู้ชมมาตามต่อแนวทางความฝันของน้องกรเนาะ
ค่ะ
ค่ะ น้องกรก็ฝันต่องวดได้ก็ได้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังไปแล้ว ได้รับชมไปแล้วเนาะ แล้วก็วันนี้น้องกรบอกว่าฝันโค้งสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ก็จะให้น้องกรเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง เช่นเคยเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ช่วยกันตีเลขแปลเลขค่ะท่านผู้ชมคิดว่าฝันเหมือนน้องกรฝันวันนี้ตีเป็นเลขไหนก็ช่วยกันคอมเมนต์มาเนาะ
ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นก็บอกท่านผู้ชมก่อนว่าตอนนี้พวกเราได้อพยพมาอยู่ต่างอำเภอเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าบ้านของคำแก้วภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนั้นเป็นพื้นที่อันตรายพื้นที่สีแดงเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็เลยได้พากันอพยพตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่เนาะค่ะก็พากันอพยพมาอยู่ต่างอำเภอ ค่ะ ก็มากันทั้งครอบครัวเนาะครอบครัวคำแก้วครอบครัวน้องกรแล้วก็ญาติพี่น้องค่ะก็มาอาศัย
ค่ะ
พักพิง
จ้ะ
กับญาติพี่น้องที่ต่างอำเภอเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็ ไม่มีปัญหาอะไรค่ะสะดวกสบายดีเนาะเพราะว่าก็มี ของกินจากศูนย์อพยพแล้วก็ น้ำใจของคนไทยด้วยกันเนาะค่ะเขาก็ให้น้ำให้ขนมให้กับข้าวมารับประทานในช่วงที่เรา
ค่ะ
จากบ้านจากเมืองมาเนาะค่ะก็ถือว่า
ค่ะ
ช่วยกัน ค่ะน้ำใจคนไทยเนาะค่ะก็เป็นกำลังใจให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่ ประสบปัญหาเดียวกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้แนวหน้าเนาะ
ค่ะ
ทหารไทยค่ะที่อยู่ชายแดนเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็พวกเราก็ช่วยได้แค่ส่งกำลังใจแล้วก็ปฏิบัติตามตัวตามที่ทางการแนะนำเนาะ
<chuckles> จ้ะ
ค่ะก็ช่วยได้ประมาณนี้เนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาฟังความฝันของน้องกรค่ะว่าฝันว่ายังไงแล้วก็ฝันว่าอะไรบ้าง
ค่ะ
ค่ะน้องกรฝันนี่ฝันวันไหนคะ
ฝันเมื่อวานค่ะ
เมื่อวาน
ค่ะ
มาฝันที่นี่หรือว่าก่อนหรือฝันก่อนที่จะมาคะ
ฝันก่อนที่จะมาอะค่ะ
อ๋อฝันก่อนที่จะมาอพยพนี่หนึ่งคืน
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเล่าเลยค่ะว่าฝันว่ายังไงบ้าง
ค่ะ ก็ฝันว่าน้องกรเองอ่ะไป ไปนาไปทุ่งอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ แล้วทีนี้ก็ไปเจอต้นไม้
ค่ะ
ต้นไม้ใหญ่มาก
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไร แล้วก็จะไปนั่งไปอะไรแถวนั้นนะคะ
ค่ะ
ก็จะไปนั่งไปอะไรแถวนั้น แต่ในความรู้สึกมันรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมีเสียมเหมือนจะพร้อมให้เราจะขุดอะไรสักอย่าง
ค่ะ
เพราะว่าที่ที่เป็นเป็นที่ที่ไม่เคยไป
ค่ะ
แล้วทีนี้มันมีเสียมอยู่ แต่ในความรู้สึกเหมือนกับ เหมือนมีคนบอกให้เราไปขุดอะ ไปขุดเอาอะไรในรากใต้ใต้ต้นไม้ที่มันเป็นรากใหญ่อะ
ค่ะ อ๋อ
ให้ขุด
ค่ะ
พอมันมีเสียมพร้อมเลย มีเสียมพร้อมให้เราขุดเลย
อืม
แล้วทีนี้ก็จับเสียมมา แล้วก็เลยอยากรู้ อยากรู้ก็เลยขุดดู
ค่ะ
ขุดไปขุดไปก็มันก็ลึกประมาณนึงอะค่ะ ก็ลึกประมาณนึง
ค่ะ
แล้วทีนี้เจอ เจอจิ้งหรีดอยู่สามตัว
อืมค่ะ
ค่ะ ก็เจอก็เจอก็เจอจิ้งหรีดอยู่สามตัวแล้วทีนี้ก็เลยเอ๊ะ ตัวอะไรเหมือนจิ้งหรีดแต่ว่า ความในความฝันมันเป็นจิ้งหรีดแหละแต่ว่ามันเป็นสีเขียว
อืม ค่ะ
ค่ะมันเป็นจิ้งหรีดเลยแต่เป็นสีเขียวแล้วทีนี้ก็หยิบมาหยิบมาก็ตัวเล็กๆเท่าจิ้งหรีดนั่นแหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้ก็เอามาเอามาเอาจะเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงดีกว่าเพราะกินไม่ได้แน่นอนคิดคิดในความฝันเนาะกินไม่ได้แน่นอนเพราะว่า
ค่ะ
มันมันมันสีเขียวอะ <laughs> ค่ะแล้วทีนี้ก็เลยเอามาเลี้ยงพอเลี้ยงอยู่สักพักสักพักมันใหญ่ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ตัวของจิ้งหรีดอ่ะมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าน้องกรไปเรื่อยเลยทีนี้น้องกรก็เลย
อืม อืม
ตกใจตกใจก็เลยเราก็เลยตื่นจากความฝันนะ ประมาณนี้แหละค่ะ
อืม ค่ะ ก็ฝันประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ สรุปง่ายๆก็คือน้องกรณ์น่ะ ฝันว่าไปในสถานที่แห่งหนึ่ง
ค่ะ
ก็ไปเจอต้นไม้ใหญ่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ แล้วก็มีเสียม อยู่ตรงนั้นอันนึง
อยู่ตรงนั้นเลยพิงอยู่ตรงต้นไม้
ค่ะ พิงอยู่น้องกรณ์ก็คิดว่าเอ๊ะมันเป็นเสียมอะไร ก็เลยลองขุดดู
ค่ะ
ขุดไปก็เจอจิ้งหรีดตัวปกติธรรมดาละค่ะสามตัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เป็นสีเขียว
จ้ะ
แต่พอน้องกรณ์เอามาเลี้ยงไปเรื่อยๆ ตัวมันก็ใหญ่ ใหญ่กว่าคนเลยเนาะ
ใหญ่ไปเรื่อยค่ะ
ค่ะ น้องกรณ์ก็เลยตกใจตื่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็มีประมาณนี้ แปลว่าฝันของน้องกรณ์นี้ก็คือต้องแปล
เปลค่ะ
ค่ะก็คือว่าไม่มีเลขเนาะ
จ้ะ
ค่ะ แล้วถ้าฝันแบบนี้น้องกรณ์คิดว่าจะตีเลขเป็นตัวไหนคะ
ค่ะน้องกรก็ตีจิ้งหรีดก็เป็นเลขเจ็ดเนาะ
ค่ะ จอจานเนาะ
สามตัวก็เป็นสามแต่ว่าเราขุดนะถ้าตีเป็นภาษาบ้านน้องกรก็
ค่ะ
จิกก็แปลว่าเจ็ดนะอันนี้คือภาษาบ้านภาษาที่บ้านนะคะ
อ๋อเจ็ด ค่ะ
แล้วก็จิกก็เจ็ดก็เลยตีเป็นหางเดียวเลยค่ะเป็นเจ็ดเจ็ดสาม
อ๋อ ให้เลขหางเดียวก็คือเจ็ดเจ็ดสาม
ค่ะ
ภาษาเขมรน่ะ ขุดเขาจะเรียกว่าจิก
ค่ะ
จิกก็คือจอจานก็แทนด้วยเจ็ด
ค่ะ
จิ้งหรีดก็ภาษาเขมรก็เรียกว่าจันเร็ดก็แทนด้วยเจ็ดเหมือนกันเนาะค่ะ
ใช่ค่ะก็เจ็ดเหมือนกัน
แล้วก็สามตัวแน่นอนก็เป็นสาม
ใช่ค่ะ
ก็คือเจ็ดเจ็ดสาม
ค่ะ
สังเกตน้องกรณ์ช่วงที่ผ่านมาถ้าฝันว่ากบ ห้าตัว ก็ออก เออกบหกตัวก็ออกหกเจ็ดเจ็ดหกเนาะค่ะตามนั้นเลยเนาะ
หกตัว ใช่ค่ะ ค่ะ
ฝันคิดว่ามะละกอเท่าไหร่นะ มะละกอกลมๆห้าลูกก็ออกห้าศูนย์เนาะตอนนั้นค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็งวดนี้ก็ไม่แน่ค่ะ จิ้งหรีดสามตัว
ค่ะ
ค่ะ อาจจะเป็นเจ็ดสามก็ได้
ค่ะเพราะว่างวดนี้ให้ให้แค่นี้ให้หางเดียว
ค่ะ ค่ะหางเดียวเลยเนาะค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือโค้งสุดท้ายของน้องกรณ์ เดี๋ยวยกเลขให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะ
จ้า
ค่ะ นี่ค่ะ หางเดียวเลยค่ะ ฝันของโค้งสุดท้ายของน้องกรณ์ก็คือเจ็ดเจ็ดสาม ก็ตีได้ก็คือเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสาม ถ้าตัดเล่นเนาะ
จ้า
ค่ะ สามตัวก็อาจจะเป็นเจ็ดเจ็ดสามหรือเจ็ดสามเจ็ด เจ็ดสามเจ็ดเจ็ดเนาะค่ะก็คืออยู่ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมอาจจะสลับตำแหน่งก็ได้ เอาตามที่ชอบเนาะ อันนี้เป็นแนวทางที่น้องกรณ์ให้โค้งสุดท้ายหางเดียวโดดๆเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ อากาศที่บ้านท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างเนาะค่ะวันนี้พวกเราอพยพมาอยู่ในเมืองเนาะก็รู้สึกว่าฝนตกทั้งวันเลยเนาะวันนี้ค่ะฝนตกครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็
ใช่ค่ะฝนตกทั้งวัน ค่ะ
เป็นห่วงบ้านเหมือนกันเนาะไม่รู้ที่บ้านเป็นยังไงเนาะค่ะทิ้งบ้านมาค่ะแต่ก็เอาความปลอดภัยไว้ก่อนเนาะค่ะ
<chuckles> จ้ะ
เดี๋ยวเหตุการณ์สงบเราก็จะได้กลับเข้าพื้นที่เหมือนเดิม
ค่ะ
ตอนแรกก็ลังเลกันว่าจะมาหรือไม่มาดีเนาะแต่พอทางการสั่งอพยพเราก็เออทำตามแล้วก็แบบมันมีเด็กตัวเล็กๆด้วยค่ะกับคนแก่เนาะถ้าอยู่บ้านก็จะกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยได้ย้ายมากันนี่เนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะคำเกี้ยวกับน้องกรก็มาพักอยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะพอดีฝันก็เลยได้เล่าฝันเลยเนาะ
จ้ะ
ค่ะส่วนท่านที่เล่าฝันท่านอื่นๆก็คำเกี้ยวก็จะลองโทรถามดูถ้าท่านไหนที่อพยพไปตรงไหนแล้วคำเกี้ยวไปตามได้ก็จะไปแต่ถ้าเกิดว่ามันไกลหรือบางคนอาจจะไปลูกเต้ามารับไปต่างจังหวัดเลยอะไรเงี้ยก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะใช้วิธีการโทรศัพท์เอาเนาะค่ะเพราะบางคนก็ลูกเต้าเป็นห่วงครอบครัวเป็นห่วงเขาก็มารับไป
ค่ะ
ไกลๆเลยเนาะออกออกนอกพื้นที่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พวกคำเกี้ยวก็เอาสะดวกเนาะก็มามาแค่ต่างอำเภอค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ค่ะไปไกลมันก็เดี๋ยวจะปัญหาหลายๆอย่างเนาะค่ะก็เอาที่ท่านสะดวกเนาะค่ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเนาะค่ะคุณกรณ์มีอะไรจะพูดกับท่านผู้ชมไหมคะ
<chuckles> ค่ะ ก็ไอช่วงนี้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้มันเป็นสถานการณ์ไม่ดีสถานการณ์สถานการณ์ไม่ดีแล้วก็ทุกคนก็ตึงเครียดกันหมด <chuckles> อันนี้ยอมรับว่าน้องกรเครียดเหมือนกันนะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
ใช่แล้วก็ตึงเครียดกันหมดแล้วสองวันที่แล้วที่ว่ามันได้ยินเสียงบุ้ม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 ที่บ้านตอนยังไม่ได้อพยพออกได้ยินเสียงเลยค่ะ
ค่ะเสียงปืนใหญ่เสียงอะไรเนาะ
ก็หวาดผวาเหมือนกันอยู่ไม่ได้เหมือนกัน
กลัวค่ะ
แล้วก็อยากจะให้กำลังใจคนที่อพยพแล้วก็เป็นให้กำลังใจทหารด้วยกันด้วยค่ะ
ค่ะ
ให้สู้ๆนะคะ
ค่ะขอให้ชนะเนาะค่ะขอให้เหตุการณ์สงบโดยเร็ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะทุกคนจะได้ไม่สูญเสียไปมากกว่านี้เนาะ
ค่ะ
บางท่านก็สูญเสียคนในครอบครัว
ใช่ค่ะ
ครอบครัวทหารก็สูญเสียทหารเนาะสูญเสียลูกเต้าที่เป็นทหารอะไรอย่างนี้ก็เห็นแล้วก็สงสารมากๆเนาะค่ะก็ขอให้เหตุการณ์สงบจบลงจะได้ไม่มีอะไรสูญเสียไปมากกว่านี้เนาะ
ค่ะ จ้ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องกรมากๆค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางเนาะแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีถูกหวยรวยเงินค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ